การทำคลิปสอนแบบเห็นหน้าผู้สอนในเว็บไซต์ Canva ทำอย่างไร ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ สมมติว่าเราทำนะครับสื่อของเรานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะทำการสอนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับ สไลด์การสอนของเรานะครับ สมมุติว่าเราทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำยังไงนะครับ เราจะเริ่มสอนแล้วนะครับ ให้เราไปที่จุด 3 จุดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ หาคำว่า present and record นะครับ ตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็กดที่คำว่า go to recording studio นะครับ ตรงนี้กดเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าต่างนะครับ เตรียมความพร้อมนะครับ เช็คกล้องนะครับ เช็คกล้องนี่นะครับ กล้องมาแล้วนะครับ เช็คกล้องนะครับ ก็เห็นหน้าครูผู้สอนนะครับ เช็คว่ากล้องเป็นยังไงนะครับ โอเคหรือยังนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกกล้องว่าเราจะใช้กล้องตัวไหนนะครับ จากตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็ของผมจะเป็นกล้องจากโน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่าเราจะเอากล้องนอกเราก็สามารถที่จะเซตค่าได้ตรงนี้นะครับ ต่อกับ OBS ก็ได้หรือว่าโปรแกรมอื่นๆนะครับ ก็ได้ ข้างล่างนะครับจะเป็นเสียงนะครับ ก็เลือกได้ว่าเราจะเอาใช้เสียงจากตัวไหนนะครับ แล้วก็ที่เห็นแถบสีฟ้าตรงนี้นะครับ เป็นการเช็คเสียงนะครับ ว่าเสียงเราเข้าหรือยังนะครับ โอเคไหม ดังพอหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ เสียงมันดังตามที่เราพูดนะครับ เสร็จแล้วกล้องพร้อม เสียงพร้อม เราก็เริ่มบันทึกนะครับ บันทึกเริ่มสอนเลยนะครับ Start recording ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย ไม่ไปนะครับ กดอีกรอบนึง แสดงว่ากดไม่ลงครับเมื่อกี้ ไปหรือยัง นับถอยหลังครับ 3 2 1 เริ่มทำการสอนได้เลยนะครับ บรรเลงนะครับ เริ่มจากสไลด์แรกนะครับ ก็ชี้แจงนักเรียน แล้วก็สอนนักเรียนเลยนะครับ ว่านี่คือนะครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่บทเรียนอะไรก็ว่าไปนะครับ พอจะไปหน้าที่ 2 นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ หน้าที่ 2 นะครับ นี่เป็นสถานที่นะครับ ของอะไรก็ว่าไปนะครับ บรรเลงเรื่องราวของเรานะครับ หรือเราจะกดข้างล่างนี้นะครับ แทนก็ได้นะครับ แทนการเลื่อนนะครับ หรือว่าเราจะข้ามไปก็ได้นะครับ สำหรับการใช้การสอนในแอปตรงนี้เนี่ย มันไม่มีปากกานะครับ ไม่มีปากกา เราสามารถที่จะบรรเลงการสอนได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เลื่อนสไลด์ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราสอนเสร็จนะครับ เราก็กด end นะครับ recording ตรงนี้นะครับ ทางโปรแกรมนะครับ ก็จะทำการ อัปโหลดนะครับอัปโหลดการสอนของเราเนี่ย ขึ้นเว็บไซต์นะครับ สู่เว็บไซต์ของเรานะครับ ก่อนเป็นอันดับแรกแล้วก็เราก็ค่อยดาวน์โหลดลงมาไว้ในเครื่องนะครับ เสร็จอัปโหลดเสร็จก็ทำการดาวน์โหลดเลยนะครับ ดาวน์โหลดลงเครื่องนะครับ คลิกที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ หนึ่งครั้งนะครับ มันก็ จะทำการดาวน์โหลด นะครับ นี่นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จมามันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ you save your design นะครับ แล้วก็ มันจะแสดงหน้าต่างว่าตรงนี้นะครับเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปหานะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เราไปที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ นี่นะครับเป็นไฟล์ สอนของเรานะครับ ลองคลิกเปิดดูนะครับ คลิกเปิดดู
หนึ่ง เริ่มทำการสอนได้เลยนะครับบรรเลงนะครับ
นี่นะครับคลิปสอนของเรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ ครูผู้สอนนะครับ ก็จะอยู่ วงกลมเล็กๆนะครับ ซ้ายมือตรงนี้นะครับ ซ้ายมือล่างนะครับลองเล่นดูนะครับ
เริ่มจากสไลด์แรกนะครับ ก็ชี้แจงนักเรียนแล้วก็สอนนักเรียนเลยนะครับ ว่านี่คือนะครับยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่บทเรียนอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็จะไปหน้าที่2นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ หน้าที่2นะครับนี่
นะครับ ประมาณนี้นะครับ การทำคลิปสอนนะครับ โดย เว็บไซต์ Canva นะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่าแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์มาได้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ KruMing ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการรับชมนะครับ บ๊ายบาย